ขณะที่สมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวและสมาพันธ์จีนเตี้ยอันในประเทศไทยนะครับได้มีการมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลาครับ สมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวและสมาคมจีนเตี้ยอันในประเทศไทยนำโดยดรอมรอภิษณธนาคุณประธานสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวคุณประพันธ์สวรรค์พรเพ็ญรองประธานสมาคมเตี้ยอันและคณะครับได้มีการลงพื้นที่มอบสิ่งของนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อบรรเทาทุกข์เสริมขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลาครับโดยประกอบไปด้วยนะครับชมรมองค์กรชาวจีนในจังหวัดยะลา ยี่สิบ ชมรมและผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เป็นกลุ่มเปราะบางครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจนครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงซึ่งอยู่ในเขตท้องที่ต่างๆในเขตอำเภอเมืองยะลาครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับที่ได้มีการมอบเงินด้วยนะครับจำนวนประมาณ แปดแสน บาทครับ
โดยมีนายยุสินจินตภากรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมและประธานชมรมคนไทยเชื้อสายจีนจังหวัดยะลา นายกเทศมนตรีนครยะลา นายกเทศมนตรีเมืองสเตงนอก นายกเทศบาลตำบลท่าสาบ นายกเทศบาลตำบลยุโป และนายกการบริหารส่วนตำบลหน้าถ้ำเข้าร่วมทั้งนี้นะคะประชาชนภายในเขตเทศบาลนครยะลาได้รับผลกระทบน้ำท่วม สามสิบเจ็ด ชุมชน และถนนนอกเขตชุมชน ยี่สิบแปด สาย ครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบเอ็ด ครอบครัวค่ะ และประชากรนะคะได้รับความเดือดร้อนจำนวน ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบหก คนค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับนอกจากจะมอบของนะครับสิ่งของช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ประสบภัยแล้วนะครับก็ได้มีการมอบเงินด้วยจำนวน
ค่ะ
แปด ล้านบาทในเมื่อกี้เห็นนะครับในภาพก็คือเป็นการ
ค่ะ
ยื่นเงินสดๆเนี่ยให้สำหรับผู้ประสบภัยนะก็ถือว่าสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือในการที่จะใช้จ่ายต่างๆนะครับนอกจากจะเป็นการมอบสิ่งของแล้วด้วยครับ